เอาละครับกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Mcpe Master ผมจะลองโหลด map ดูนะครับ map นะครับ map เข้าไปในโลก map เอาเป็น map อะไรดี เอาเป็น map ถ้าใครอยากได้ Mcpe Master ภาคนี้ก็ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยครับ แล้วก็ Minecraft ด้วยครับ Minecraft ภาคใหม่นะครับ เดี๋ยวนะ ไหนดี เดี๋ยวปรับก่อน อันสุดท้าย แล้วก็อันนี้ โอเค ตรงนี้จะเป็น mod นะครับ ตัดไปตอนที่ผมแบบ เจออันที่เจอชอบๆนะครับ นะครับ ผมก็เจอแล้วครับ จะเป็นน่าจะเป็น mod Lucky Block นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะโหลดเลยนะครับ โอเค โอเคนะ แต่ไปตอนที่โหลดเสร็จแล้วผมจะเข้าเกมไหมครับ เลยนะครับ เข้าไปรอที่ map เลย นะครับ เราก็ได้ทำการเข้ามาในเซิร์ฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แหลกมากเลย โคตรแหลกนะ ถ่ายคลิปไปด้วยแน่นอน เดี๋ยวมันแหลกมาก เราตอนที่ได้ lucky block เลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่เล่นดีกว่า เพราะว่ามันแหลกมากเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมโหลดเองนะครับ โอเค คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ